สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ 365 วันคำอธิษฐานเพื่อชีวิตแห่งชัยชนะ วันนี้เป็นวันที่ 13 แล้วค่ะ เราจะมาอธิษฐานทูลขอให้พระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังลูก ให้ลูกยืนหยัดต่อสู้กับศัตรู ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้า พระวจนะของพระองค์ตรัสไว้ใน1ยอห์นบทที่1ข้อ8ว่า ถ้าเราทั้งหลายจะว่าเราไม่มีบาป เราก็หลอกตัวเอง และความจริงไม่ได้อยู่ในเราเลย ลูกไม่ต้องการที่จะหลอกลวงตัวเอง โดยไม่ถามพระองค์ว่า ลูกได้พลาดจุดไหน ที่พระองค์ทรงกำหนดไว้สำหรับชีวิตของลูก โปรดสำแดงให้ลูกเห็นว่า ลูกกำลังจะทำสิ่งใดที่ไม่ควรทำ ขอทรงโปรดช่วยลูกให้ได้ยินคำแนะนำที่เฉพาะเจาะจงของพระองค์สำหรับลูกด้วย ขอทรงโปรดตรัสกับลูกอย่างชัดเจน ผ่านพระวจนะคำของพระองค์ เพื่อลูกจะได้รู้ว่าอะไรถูกและอะไรผิด ลูกไม่ต้องการที่จะทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสียพระทัยในทุกสิ่งที่ลูกทำ เพราะในพระวจนะของพระองค์กล่าวว่า และอย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสียพระทัย เพราะโดยพระวิญญาณนั้นท่านได้ถูกประทับตรา หมายท่านไว้ จนถึงวันที่ทรงไถ่ให้รอด เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 30 ขอทรงโปรดช่วยให้ลูกเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีทางของพระองค์ เพื่อลูกจะได้ดำเนินชีวิตอย่างบริบูรณ์ ในการทรงสถิตของพระองค์ และก้าวเข้าสู่ทุกสิ่งที่พระองค์มีเพื่อลูก ในพระธรรม1ยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 24 กล่าวไว้ว่า และทุกคนที่รักษาพระบัญญัติของพระองค์ก็อยู่ในพระองค์ และพระองค์ทรงสถิตอยู่ในคนนั้น ด้วยเหตุนี้เราจึงรู้ว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่ในเรา โดยพระวิญญาณ ซึ่งพระองค์ได้ทรงโปรดประทานแก่เราแล้ว ขอทรงโปรดช่วยให้ลูกเป็นบุคคลแห่งการเชื่อฟังในวันนี้ ลูกอธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซู อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคำอธิษฐานครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ